สวัสดีค่ะ ขออภัยนะ สวัสดีทักทายทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการคุยกันประจำวัน <coughs> วันนี้วันที่2นะคะ วันศุกร์นี้ <coughs> วันศุกร์ที่2กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ วันนี้หลายคนก็เลิกเรียน ไม่ใช่สิ น้องๆหลายคนก็เลิกเรียน นะคะ น้องๆหลายคนต่างก็เลิกเรียนแล้วก็เพื่อนๆหลายคนพี่ๆน้องๆเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอาหลายคนน่ะก็ เลิกทำงานไปแล้วนะคะต่างก็ ไปทำกับข้าวหุงข้าวกินกันนะคะ วันนี้ นะคะหลังว่ากับข้าวหมูเย็นที่พวก ท่านทาน ทำรับประทานก็ จะอร่อยไม่แพ้กันนะคะวันนี้มีบทความข้อคิดดีๆมาฝากกันนะคะ วันนี้มีบทความข้อคิดดีๆมาฝากกันเห็นนะคะวันนี้จะสลับกันไประหว่างสาระน่ารู้กับ ข้อคิดดีๆนะคะเอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังข้อคิดดีๆกันก่อน เราจะกลับมาในช่วงที่2ของรายการนะคะ
บางครั้ง ความสุขมันก็ค่อยๆชิงจากเราไป อย่างช้าๆทุกเรื่อง ต่างมีเวลา ทุกอย่าง ต่างมีทางไป ตราบเท่าที่ยังมีลมหายใจ ละครชีวิตของเรา ก็ยังจะไม่จบลง แม้จะมีบางฉาก อาจจะมีบางตอน ที่เราไม่ชอบใจ ไม่ถูกใจ เพราะการจากไปของอะไรบางอย่าง หรือการจากลาของใครบางคน คนที่เดินออกไปแล้วไม่กลับมา คนที่พาเอาบางความรู้สึกดี ไม้ยมกที่เราเคยมีไป คนที่เดินเข้ามาเป็นดาราในละครชีวิตของเราอยู่ช่วงหนึ่ง ก่อนที่จะชิงเดินออกจากชีวิตเราไป อย่างช้าๆทิ้งไว้เพียง ร่องรอยของวันเวลา พร้อมๆกับความเสียใจกองใหญ่ ไว้ให้จำ
กลับมาแล้วนะคะสำหรับในช่วงที่2ของรายการนะคะ คือวันนี้กะว่าตอนเย็นอ่ะ มันอากาศมันเริ่มร้อนละนะ ก็ว่าจะอาบน้ำนะคะแต่ว่า ตอนสายๆก็ยังไม่ได้อาบนะคะ นะปกติแล้วถ้าหน้าร้อนอ่ะ ช่วงประมาณสายๆอ่ะก็เริ่มอาบน้ำแล้ว แล้วก็มาอาบตอนเย็นอีกที <laughs> นะคะ นะแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรนะคะหลังจากที่อัดรายการดิฉันก็จะไปอาบน้ำทำธุระแล้ว นะคะเอาละค่ะก็วันนี้นะคะ อย่างที่บอกไป มาจัดรายการ ต้นปียังไม่ถึงปีนะยังไม่ถึงปีนั่นน่าจะประมาณสัก ต้นสิ้นข้าง กลางเดือนตุลาถึงจะ ถึงปีในช่วงจัดรายการนะคะ ยังอยู่ในช่วงของ เดือนอยู่ยังอยู่ในช่วงของแต่ละเดือนอยู่ นะคะ ก็ การจัดรายการก็มีอย่างต่อเนื่องนะคะ มีทั้งสาระน่ารู้แล้วก็ บทความข้อคิดดีๆนะคะแล้วก็ บางอาทิตย์นะคะเป็นเดือน แต่ละเดือนเดือนในแต่ละเดือนน่ะก็จะ จัดรายการคุยกันประจำวันเยี่ยมเยียนแขกพิเศษ ใน Messenger หรือ Facebook กลุ่มต่างๆนะคะหรือ อาจจะเป็นทีมทอล์กนะคะหรือจะเป็น กลุ่มไลน์นะคะกลุ่มต่างๆนะคะตาม ก็คือเยี่ยมแขกพิเศษตามกลุ่มต่างๆนะคะแล้วก็นำความสนุกสนาน กลับมาหาคุณผู้ฟังนะคะ เอาละค่ะตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะก็ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครอง คุณผู้ฟังทุกท่าน ให้อยู่ดีมีความสุข นะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาทุกประการนะคะคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองแล้วก็ เจอแต่สิ่งดีๆคิดแต่สิ่งดีๆนะคะ เอาละค่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ